คุณรู้ไหมว่าประเทศเล็กๆ ในยุโรปแห่งหนึ่ง เคยใช้ศิลปะเป็นอาวุธ และทำให้ทั้งโลกต้องยอมค้อมหัวให้กับวัฒนธรรมของพวกเขา ใช่แล้วครับ อิตาลี จุดกำเนิดของเรเนซองส์ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลก แต่ยังปูทางสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ของอิตาลีจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ผมคือผู้บรรยายจากช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่หยิบเอาเรื่องราวของ Mindset และแรงบันดาลใจมาเล่าให้คุณฟังทุกวัน ถ้าคุณอยากสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและแตกต่าง กดติดตามไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปยังเมืองฟลอเรนซ์ในยุคที่ศิลปินอย่างลีโอนาร์โด ดาวินชี และมิเคลันเจโล สร้างผลงานที่ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และอำนาจของตระกูลเมดิชี พวกเขาใช้ศิลปะเป็นเหมือนเครื่องมือการลงทุน และกลายเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่ประเทศอื่นต้องศึกษา ลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการในยุคเรเนซองส์ คุณมีเงินก้อนหนึ่ง แทนที่จะเอาไปซื้ออาวุธ คุณกลับไปว่าจ้างศิลปินระดับตำนานมาสร้างผลงานให้ตระกูล ผลงานชิ้นนั้นไม่ใช่แค่ความงดงาม แต่มันคือสัญลักษณ์ของสถานะ และทำให้คนทั้งยุโรปรู้ว่า ตระกูลคุณมีอำนาจและน่าเชื่อถือ นี่แหละครับ คือการใช้ศิลปะเป็น asset แบบที่เรายังเห็นในโลกธุรกิจยุคใหม่ และบทเรียนที่เราจะเอามาใช้ได้คืออะไร หนึ่ง ศิลปะคือการสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของคุณ ถ้าคุณขายสินค้าต้องทำให้มันมากกว่าของใช้ สอง การลงทุนในภาพลักษณ์และเรื่องราว ไม่ใช่แค่ต้นทุน แต่คือการตลาดระยะยาว สาม สิ่งที่ดูเหมือนไม่มีมูลค่าอย่าง ความงาม ความคิดสร้างสรรค์ บางครั้งมีค่ามากกว่าตัวเงินเสียอีก ศิลปะของอิตาลีไม่ได้เป็นเพียงงานจิตรกรรมหรือประติมากรรม แต่มันคือเชื้อเพลิงเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาล และที่สำคัญมันทำให้อิตาลีมีเอกลักษณ์ที่โลกจดจำไปตลอดกาล ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไป ที่เราจะพาคุณไปรู้จักแฟชั่นอิตาลีว่าทำไมจากผืนผ้าธรรมดา ถึงกลายเป็นแบรนด์พันล้านได้ และเจอกันครับ
ทำไมเสื้อผ้าจากอิตาลีถึงแพงกว่าประเทศอื่นหลายเท่า ทั้งที่ก็เป็นเพียงผืนผ้ากับด้ายเท่านั้น คำตอบคือ เพราะมันคือตัวตนและสัญลักษณ์แห่งคุณค่า ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่คืออุตสาหกรรมความมั่งคั่งของอิตาลี สวัสดีครับ นี่คือฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจ mindset แล้วระบบคิดที่สร้างความมั่งคั่งจากทั่วโลก ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องการเงิน และแรงบันดาลใจแบบลึกซึ้ง อย่าลืมกดติดตามครับ แฟชั่นของอิตาลีไม่ได้เริ่มจากรันเวย์ปารีส แต่มาจากช่างฝีมือท้องถิ่นที่เชื่อในคุณภาพและรายละเอียด เมื่อเวลาผ่านไป ความพิถีพิถันนี้กลายเป็นจุดขาย ที่ทำให้เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า กลายเป็นสินค้าที่ทั้งโลกต้องการ สมมุติว่าคุณมีเสื้อเชิ้ตสองตัวครับ ตัวแรกจากโรงงานผลิตจำนวนมาก ราคาหลักร้อย อีกตัวมาจากช่างตัดเย็บอิตาลีที่ใช้เวลาหลายวันเพื่อเก็บรายละเอียดทุกตะเข็บ เมื่อคุณใส่มัน คุณไม่ได้แค่สวมเสื้อ แต่คุณสวมใส่ประสบการณ์ และตัวตนที่ทำให้คุณรู้สึกแตกต่าง นี่คือ mindset ของอุตสาหกรรมแฟชั่นอิตาลี แล้วเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างครับ หนึ่ง. คุณภาพและรายละเอียดคือสิ่งที่ขายได้ในระยะยาว สอง. แบรนด์ที่มีเรื่องราวและรากฐานวัฒนธรรม มีพลังมากกว่าแบรนด์ที่เน้นแต่ราคาถูก สาม. แฟชั่นสอนเราว่า สิ่งที่ดูธรรมดาสามารถกลายเป็นสินค้าพรีเมียมได้ ถ้าเรากล้าที่จะใส่คุณค่าและความเชื่อลงไป แฟชั่นอิตาลีจึงไม่ได้เป็นแค่ธุรกิจการแต่งตัว แต่มันคือเครื่องจักรเศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาล และที่สำคัญมันทำให้โลกทั้งใบจดจำอิตาลีในฐานะผู้นำแห่งสไตล์และความหรูหรา ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพราะในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกเรื่องอาหารอิตาลีกันว่าทำไมพาสต้าหรือพิซซ่าถึงกลายเป็นธุรกิจระดับโลกได้ แล้วเจอกันครับ
พิซซ่า แป้งแผ่นกลม พาสต้า เส้นธรรมดา ทำไมถึงกลายเป็นธุรกิจพันล้านที่ทำเงินไปทั่วโลก เพราะอาหารอิตาลีไม่ได้ขายแค่รสชาติ แต่ขายวัฒนธรรมและความสุขที่ซ่อนอยู่ในทุกคำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจวิธีคิดและโมเดลความมั่งคั่งจากทั่วโลก ถ้าคุณอยากใช้แรงบันดาลใจเปลี่ยนชีวิต อย่าลืมกดติดตามครับ อาหารอิตาลีเริ่มต้นจากโต๊ะครัวของครอบครัวเล็กๆ แต่เพราะวัฒนธรรมนี้เน้นการแบ่งปันและการใช้วัตถุดิบธรรมดาให้กลายเป็นจานพิเศษ ทำให้มันถูกยกระดับจากความบ้านๆไปเป็นธุรกิจระดับโลก สมมุติว่าคุณมีพิซซ่าหนึ่งถาด ขายในร้านเล็กๆ ราคา สองร้อย บาท แต่เมื่อพิซซ่านี้ถูกวางในร้านหรูใจกลางมหานคร พร้อมเรื่องราวว่า นี่คือสูตรดั้งเดิมจากเนเปิลส์ ราคามันอาจพุ่งไปถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือมากกว่า บทเรียนคือ เรื่องราวทำให้สินค้าธรรมดากลายเป็นสินค้าที่โลกยอมจ่าย แล้วเราจะนำสิ่งนี้มาใช้ได้ยังไง
หนึ่ง. จงสร้างแบรนด์จากสิ่งธรรมดาที่เรามีอยู่แล้ว สอง. เพิ่มคุณค่าด้วยการเล่าเรื่อง รสชาติ หรือประสบการณ์ สาม. จำไว้ว่า อาหารไม่ได้แข่งกันแค่ความอร่อย แต่มันแข่งกันที่ความทรงจำที่คุณสร้างให้ลูกค้า อาหารอิตาลีจึงเป็นบทเรียนที่ชัดเจนว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากของที่แปลกใหม่เสมอไป แต่มันเกิดจากการทำให้ของธรรมดา มีความหมายมากขึ้นในใจของคนอื่น ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ตอนหน้าเราจะไปต่อที่หัวข้อ ดีไซน์ ว่าทำไม Ferrari Lamborghini และ Vespa ถึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งของโลก แล้วเจอกันครับ
ทำไมแค่เห็นเฟอร์รารี่แล่นผ่าน หัวใจถึงเต้นแรงขึ้นทันที ทำไมเวสป้าถึงไม่ได้เป็นแค่สกูตเตอร์ แต่คือไอคอนของยุคสมัย คำตอบคือ เพราะดีไซน์ คือ ดี เอ็น เอ ที่ฝังอยู่ในทุกสิ่งที่อิตาลีสร้าง สวัสดีครับ นี่คือฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจ mindset ความมั่งคั่ง และพลังซอฟต์พาวเวอร์จากทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามครับ อิตาลีมีประวัติศาสตร์ยาวนานด้านศิลปะ ตั้งแต่ยุคเรเนซองส์ ความงามและความสมดุลจึงถูกส่งต่อมาเป็นรากฐานทางความคิด เมื่อเข้าสู่โลกสมัยใหม่ สิ่งนี้ได้ถูกยกมาสู่รถยนต์เฟอร์นิเจอร์ และแม้แต่แฟชั่น สมมุติว่าคุณมีเก้าอี้สองตัวครับ ตัวแรกผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรม ราคาหลักพัน อีกตัวมาจากนักออกแบบอิตาลีที่ใส่ใจในเส้นโค้ง วัสดุ และสัมผัส ราคาของมันอาจพุ่งขึ้นเป็นหลักหมื่นหรือหลักแสน ทั้งหมดนี้ไม่ได้ขายแค่เก้าอี้ครับ แต่ขายศิลปะที่ใช้งานได้จริง แล้วบทเรียนที่เราเอามาใช้ได้คืออะไร หนึ่ง. จงให้ความสำคัญกับรายละเอียด เพราะความต่างเล็กๆ อาจสร้างมูลค่ามหาศาล สอง. สินค้าไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันคือความรู้สึกที่คุณส่งต่อให้ลูกค้า สาม. ถ้าคุณอยากให้ธุรกิจโดดเด่น คุณต้องถามว่า ดีไซน์ของคุณเล่าเรื่องอะไร สำหรับอิตาลี ดีไซน์คือเอกลักษณ์ ที่ทำให้ทั้งโลกยอมจ่ายแพงกว่า และจดจำในฐานะผู้นำแห่งความงาม นี่คือพลังที่ทำให้เฟอร์รารี่ เวสป้า หรือลัมโบกินีไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักร แต่เป็นงานศิลปะบนท้องถนน ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกเรื่องการท่องเที่ยว ทำไมทั้งประเทศอิตาลีถึงกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทำเงินมหาศาล แล้วเจอกันครับ
เคยไหมครับ แค่เดินเข้าไปในโรม เวนิส หรือฟลอเรนซ์ คุณก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทั้งเมือง สวัสดีครับ นี่คือรายการฟังทุกวันให้เป็นนิสัย และนี่คือ อี พี ห้า ของซีรีส์ อิตาลี ศิลปะบวกแฟชั่น บวกอาหาร เท่ากับสูตรลับความมั่งคั่ง ประเทศอิตาลีมีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก เพราะที่นี่ไม่ได้ขายตั๋วเข้า แต่เขาขายทั้งประสบการณ์ โรม เท่ากับเรื่องราวจักรวรรดิโบราณ เวนิส เท่ากับเมืองกลางน้ำที่โรแมนติก ฟลอเรนซ์ เท่ากับหัวใจของยุคเรเนซองส์ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เมือง แต่คือแบรนด์ระดับโลก ลองคิดภาพตามนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ได้มาเพราะอยากกินพิซซ่าหรือพาสต้าธรรมดา แต่เขามาเพื่อสัมผัส วัฒนธรรมและรสชาติที่มาพร้อมเรื่องเล่า บทเรียนที่เราควรเก็บจากอิตาลีก็คือ อย่าขายแค่สินค้า จงขายประสบการณ์ เพราะประสบการณ์จะฝังอยู่ในความทรงจำและทำให้ลูกค้ากลับมาอีกครั้ง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ยังไง ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจร้านกาแฟ ขายเสื้อผ้า หรือออนไลน์ ถ้าคุณเพิ่มเรื่องราวและสร้างบรรยากาศที่เชื่อมโยงกับลูกค้า คุณก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้แบบเดียวกับที่อิตาลีทำทั้งประเทศ บทสรุปของ อี พี ห้า ก็คือ คนจ่ายเพื่อความรู้สึกไม่ใช่แค่สิ่งของ และอิตาลีพิสูจน์แล้วว่าทั้งประเทศก็ขายประสบการณ์ได้ ถ้าคุณชอบแนวคิดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หก ครับ ที่เราจะพูดถึงพลังของอาหารอิตาลี ที่กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก
เคยสังเกตไหมครับว่า แบรนด์ดังของอิตาลีจำนวนมาก เริ่มต้นจากครอบครัวเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นกุชชี่ เฟเรโร เจ้าของนูเทลล่า หรือเบนิตัน ทั้งหมดนี้พิสูจน์ว่า ครอบครัวไม่ได้เป็นแค่บ้าน แต่คือพลังเศรษฐกิจ ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจวิธีคิด ความมั่งคั่ง และโมเดลธุรกิจจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามครับ ธุรกิจครอบครัวในอิตาลี ไม่ได้ถูกมองว่าเล็กเกินไป แต่กลับเป็นรากฐานที่มั่นคง เพราะพวกเขามีสิ่งหนึ่งที่บริษัทใหญ่บางแห่งขาดไป นั่นคือความผูกพันระยะยาว เมื่อทุกคนในบ้านร่วมกันสร้างธุรกิจ พวกเขาคิดถึงรุ่นต่อไป ไม่ใช่แค่กำไรระยะสั้น ลองจินตนาการครับ ร้านรองเท้าหนังเล็กๆ ในเมืองฟลอเรนซ์ พ่อแม่เย็บรองเท้า ลูกๆเรียนรู้การขายและการตลาด สิ่งนี้เองที่ทำให้ธุรกิจไม่ใช่แค่งาน แต่กลายเป็นมรดก และเมื่อมรดกถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มันก็สามารถเติบโตจนเป็นแบรนด์ระดับโลก แล้วเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง หนึ่ง. จงสร้างธุรกิจจากสิ่งที่คุณถนัดที่สุด แม้จะเล็กก็ตาม สอง. ใช้ครอบครัวเป็นทีมงานแรกที่เชื่อถือได้ สาม. มองธุรกิจในมุมระยะยาว ไม่ใช่เพียงกำไรสั้นๆ ธุรกิจครอบครัวอิตาลีจึงเป็นบทเรียนสำคัญว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากทุนมหาศาล แต่มันเริ่มจากความสามัคคี และการส่งต่อเจตนารมณ์ เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้ากับวัฒนธรรมการทำงานแบบอิตาลี ผลลัพธ์ก็คือ แบรนด์ที่โลกต้องจดจำ ถ้าตอนนี้ทำให้คุณได้แง่คิดใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ตอนหน้าเราจะไปดูกลยุทธ์การตลาดแบบอิตาลี ที่ขายอารมณ์มากกว่าสินค้า แล้วเจอกันครับ
คุณไม่ได้ซื้อแค่กระเป๋ากุชชี่ คุณกำลังซื้อสถานะและอารมณ์ นี่แหละครับคือความลับของการตลาดแบบอิตาลี สวัสดีครับ นี่คือฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเรียนรู้ mindset และกลยุทธ์สร้างความมั่งคั่งจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ การตลาดแบบอิตาลีไม่เคยขายเพียงตัวสินค้า แต่พวกเขาขายความรู้สึกและประสบการณ์ แทนที่จะถามว่าเสื้อผ้านี้ทำจากอะไร พวกเขาทำให้คุณถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกอย่างไรเมื่อใส่มัน สมมุติว่าคุณเดินเข้าไปในร้านพราดาที่มิลาน กลิ่นหอมเฉพาะตัว เพลงที่เปิดคลอเบาๆ และแสงไฟที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ทั้งหมดนี้ไม่ได้ขายกระเป๋าหนังใบหนึ่ง แต่ขายความรู้สึกพิเศษที่ทำให้คุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ แล้วเราจะนำไปใช้ยังไงได้บ้าง หนึ่ง. จงขายเรื่องราวไม่ใช่แค่สินค้า สอง. สร้างประสบการณ์ให้ลูกค้า สาม. ทำให้คนรู้สึกว่าเขาซื้อคุณค่าไม่ใช่แค่ของใช้ การตลาดแบบอิตาลีจึงพิสูจน์ว่าอารมณ์คือพลังที่ทำให้สินค้าธรรมดากลายเป็นของล้ำค่า และเมื่อใครสักคนรู้สึกว่านี่คือตัวตนของฉัน คุณก็ไม่จำเป็นต้องแข่งที่ราคาอีกต่อไป ถ้าตอนนี้คุณได้ไอเดียดีๆ ในการสร้างแบรนด์หรือธุรกิจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วตอนหน้าเราจะไปต่อกับอาหารอิตาลี และวิธีที่พวกเขาเปลี่ยนสูตรดั้งเดิม ให้กลายเป็นธุรกิจพันล้าน แล้วเจอกันครับ
จากพิซซ่าแผ่นกลมธรรมดา จากพาสต้าจานบ้านๆ วันนี้กลายเป็นธุรกิจพันล้านที่ขายไปทั่วโลก นี่แหละครับ คือพลังของอาหารอิตาลี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจ Mindset และกลยุทธ์สร้างความมั่งคั่งจากทั่วโลก ถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไป กดติดตามไว้เลยครับ อาหารอิตาลีไม่ได้เป็นเพียงเมนูสำหรับกินให้อิ่ม แต่มันคือวัฒนธรรม คือเรื่องราว และคือเอกลักษณ์ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อคุณกินสปาเกตตี้ คุณกำลังสัมผัสอิตาลี ไม่ใช่แค่เส้นพาสต้า ลองนึกภาพร้านพิซซ่าเล็กๆ ในเนเปิลส์ เขามีสูตรแป้งเฉพาะ ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นแท้ๆ และเล่าเรื่องว่า นี่คือพิซซ่าต้นตำรับที่บรรพบุรุษของเราสร้างขึ้น ลูกค้าทั่วโลกพร้อมจะบินไปกิน ไม่ใช่เพราะหิว แต่เพราะอยากสัมผัสประสบการณ์ แล้วเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง หนึ่ง ใส่เรื่องราวในสินค้าของคุณ สอง ใช้วัฒนธรรมและเอกลักษณ์สร้างความแตกต่าง สาม ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เขาไม่ได้ซื้ออาหาร แต่ซื้อความทรงจำ อาหารอิตาลีสอนเราว่า ความเรียบง่าย บวกกับความจริงใจและเรื่องราว สามารถเปลี่ยนเป็นธุรกิจระดับโลกได้ และสิ่งที่คุณมีในวันนี้อาจกลายเป็นโอกาสพันล้าน ถ้าคุณรู้จักเล่าเรื่องมันให้ถูก ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วตอนหน้าเราจะไปต่อการ อี พี เก้า สรุปทั้งซีรีส์อิตาลี ว่าศิลปะ แฟชั่น และอาหาร รวมกันอย่างไร จนกลายเป็นสูตรลับความมั่งคั่งที่โลกทั้งโลกยอมรับ แล้วเจอกันครับ
ศิลปะที่สะกดใจโลก แฟชั่นที่นิยามคำว่าหรูหรา อาหารที่กลายเป็นธุรกิจพันล้าน ทั้งหมดนี้รวมกันคือสูตรลับความมั่งคั่งของอิตาลี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟังทุกวันให้เป็นนิสัย ช่องที่จะพาคุณเข้าใจ mindset และกลยุทธ์สร้างความมั่งคั่งจากทั่วโลก อิตาลีแสดงให้เราเห็นว่าความร่ำรวยไม่ได้มาจากทรัพยากรธรรมชาติ แต่มาจากความคิดสร้างสรรค์ การรักษาวัฒนธรรม และการทำสิ่งเล็กๆ ให้มีคุณค่าในสายตาคนทั้งโลก ลองจินตนาการแก้วเอสเปรสโซที่ราคาไม่ถึง สอง ยูโรในโรม แต่เมื่อมันเดินทางไปนิวยอร์กหรือโตเกียว ราคากลับเพิ่มขึ้นหลายเท่า เพราะผู้คนกำลังซื้อความเป็นอิตาลี ไม่ใช่แค่กาแฟ สิ่งที่เรานำมาใช้ได้จากอิตาลีคือ หนึ่ง ใช้เรื่องราวและอัตลักษณ์ทำให้สินค้ามีค่าเพิ่มขึ้น สอง สร้างคุณภาพที่ยืนระยะไม่ใช่แค่ดังชั่วคราว สาม กล้าพูดว่านี่คือสไตล์ของเรา แล้วทำให้โลกอยากจ่ายเพื่อมัน อิตาลีพิสูจน์ว่าการผสมผสานระหว่างศิลปะ แฟชั่น และอาหาร สามารถกลายเป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนประเทศไปสู่การเป็นมหาอำนาจวัฒนธรรมของโลก
และนี่คือบทสรุปของซีรีส์อิตาลีสูตรลับความมั่งคั่ง ถ้าคุณชอบและได้แรงบันดาลใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามฟังทุกวันให้เป็นนิสัย แล้วเจอกันในซีรีส์ต่อไป ที่เราจะพาไปเปิดอีกหนึ่งประเทศ เพื่อค้นหาวิธีสร้างความมั่งคั่งจากทั่วโลก ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ